ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ พรหมวิหารสี่ หรืออัปปมัญญาสี่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ เพื่อให้การสวดมนต์แผ่เมตตาซาบซึ้งเข้าไปในจิตใจ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของพรหมวิหารในแต่ละข้อ เพราะพรหมวิหารไม่ใช่หลักธรรมพื้นๆ แต่เป็นหลักธรรมขั้นสูงที่มีอานิสงส์ในการปฏิบัติ เหนือกว่าทั้งการให้ทานและการรักษาศีลซะอีก เมตตาภาวนา เมตตานั้นหมายถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข สิ่งที่ตรงข้ามกับเมตตาก็คือความโกรธ ความพยาบาท ซึ่งจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ ความหมายก็คือ เมื่อใดที่ความโกรธหรือความพยาบาทเกิดขึ้น เมตตาจะหายไป แต่เมื่อใดที่เมตตาเกิดขึ้น ความโกรธหรือความพยาบาทก็หายไป ดังนั้น การเจริญเมตตาหรือเมตตาภาวนา ก็คือการกำจัดความโกรธและความพยาบาทด้วยการแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ กรุณาภาวนา กรุณาหมายถึงความปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สิ่งที่ตรงข้ามกับกรุณาก็คือวิหิงสา หรือการเบียดเบียนทำร้าย ดังนั้น การเจริญกรุณาหรือกรุณาภาวนา ก็คือการกำจัดวิหิงสาด้วยความสงสาร ไม่เบียดเบียนทำร้าย เพื่อช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้หลุดพ้นจากความทุกข์ค่ะ ขอให้สังเกตว่าถึงแม้ว่าเมตตากับกรุณาจะเป็นคำที่มาคู่กัน แต่สองคำนี้ก็มีความหมายต่างกันตรงที่เมตตานั้น เราแผ่ไปให้คนที่อยู่ในสภาวะปกติ คือไม่ทุกข์และไม่สุข เพราะปรารถนาจะให้เขามีความสุข อย่าได้มีความทุกข์ ส่วนกรุณานั้น เราแผ่ไปให้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เพราะปรารถนาจะให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นๆ ถ้าหากเห็นคนจมน้ำหรือถูกรถชน แล้วเราไม่ช่วยเหลือ ทั้งที่อยู่ในฐานะที่จะช่วยเหลือได้ แบบนี้แสดงว่าขาดความกรุณาค่ะ เพราะไม่ยอมช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์ แต่ถ้าหากเห็นรถติดหรือเห็นคนมากมายออกมาเดินตามท้องถนนแล้วเราก็หงุดหงิดว่าคนเหล่านั้น น่าจะตายซะบ้างถนนหนทางจะได้โล่ง แบบนี้แสดงว่าขาดความเมตตาค่ะ เพราะต้องการให้คนอื่นเป็นทุกข์ จะอย่างไรก็ตาม คำว่าเมตตากรุณาก็สามารถใช้รวมๆกันได้ เพราะสองสิ่งนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ชาวพุทธทุกคนต้องมี และบางครั้งแม้จะใช้แค่คำว่าเมตตา โดยไม่ใช้คำว่ากรุณา แต่ความหมายของกรุณาก็สามารถรวมอยู่ในความหมายของเมตตาได้ด้วยค่ะ หรือก็คือใช้คำเดียวแต่กินความหมายสองอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ใครก็ตามที่เป็นคนมีเมตตาต่อสัตว์และเพื่อนมนุษย์ คนนั้นก็มักจะมีความกรุณาอยู่ด้วย หรือถ้าหากบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ก็แสดงว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาอยู่ในพระทัยด้วย มุทิตาภาวนา คำว่ามุทิตาหมายถึงความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สิ่งที่ตรงข้ามกับมุทิตาก็คือริษยา หรือความไม่อยากให้ผู้อื่นได้ดี ดังนั้นการเจริญมุทิตาหรือมุทิตาภาวนา ก็คือการกำจัดริษยาด้วยการแสดงความยินดีต่อความสุขและความเจริญของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนั้นเป็นคุณสมบัติของคนที่มีจิตใจสูงส่ง เช่น เห็นใครหน้าตาดีก็ยินดีด้วย แม้ว่าตัวเองจะขี้เหร่ เห็นใครร่ำรวยก็ยินดีด้วย แม้ว่าตัวเองจะยากจน เห็นใครมีความสุขก็ยินดีด้วย แม้ว่าตัวเองจะเป็นทุกข์ นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีจิตใจสูงส่งค่ะ แต่บางคนเห็นคนอื่นหน้าตาดี ร่ำรวย มีความสุข ก็รู้สึกอิจฉาริษยา ไม่พูดด้วย ไม่อยากเห็นหน้า ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนฝูงและญาติพี่น้องของตัวเองด้วยซ้ำ แบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีจิตใจต่ำ ขึ้นชื่อว่าความอิจฉาริษยาแล้ว ย่อมเป็นพิษต่อจิตใจของคนที่มีความอิจฉาริษยาทั้งนั้น บางครั้งคนที่ถูกอิจฉาริษยาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ มีแต่จิตใจของคนที่อิจฉาริษยาเท่านั้นที่รุ่มร้อน อุเบกขาภาวนา คำว่าอุเบกขาเป็นธรรมะที่มีความหมายหลายอย่าง ถ้าเป็นอุเบกขาในเวทนาก็จะหมายถึงความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ถ้าเป็นอุเบกขาในโพชฌงค์ก็จะหมายถึงสภาวะของจิตที่ไม่ติดอยู่ในความสุขและความทุกข์ หรือไม่ยินดีในความสุขและไม่ยินร้ายในความทุกข์ แต่ถ้าเป็นอุเบกขาในพรหมวิหารก็จะหมายถึง การวางใจให้เป็นกลางต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย คือไม่ดีใจและไม่เสียใจเมื่อเห็นผู้อื่นประสบกับความวิบัติ เพราะทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง ใครทำดีก็ต้องได้ดี ใครทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว เช่น ในการแข่งขันชกมวย ถ้าเราวางตัวเป็นกลาง คือคิดว่าใครเก่งก็ชนะ ใครไม่เก่งก็แพ้ ใจของเราก็จะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้าเราเอาแต่เชียร์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเพียงอย่างเดียว แบบนี้ถือว่าไม่มีอุเบกขาแล้ว ดังนั้น การเจริญอุเบกขาหรืออุเบกขาภาวนา ก็คือการกำจัดความยินดียินร้ายและความโศกเศร้าเสียใจที่ไม่อาจช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะเข้าใจว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง ในบรรดาพรหมวิหารทั้งสี่ข้อ อุเบกขาถือว่าเป็นคุณธรรมที่หาได้ยากที่สุด ในขณะที่เมตตา กรุณา มุทิตา เป็นคุณธรรมที่พบเห็นได้ง่ายกว่า พูดง่ายๆก็คือ คนส่วนใหญ่มีเมตตา กรุณา มุทิตา แต่มักจะขาดอุเบกขา เช่น เมื่อพ่อแม่เห็นลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ก็เสียอกเสียใจจนเกินเหตุ นี่คือการขาดอุเบกขา บางคนเห็นญาติพี่น้องประสบกับความวิบัติ เช่นป่วยเป็นโรคมะเร็ง ถูกไล่ออกจากงาน หรือติดคุกเพราะปล้นธนาคาร ก็ตีโพยตีพายร้องห่มร้องไห้ จริงๆแล้วการที่แต่ละชีวิตต้องประสบกับความวิบัติล้วนเป็นเพราะกรรมที่เขาสร้างไว้เอง เมื่อเป็นเรื่องของกรรมสิ่งที่เราสมควรจะทำมากที่สุดก็คือ การวางใจให้เป็นกลาง ด้วยเข้าใจว่าความวิบัติที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเป็นไปตามหลักกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ในแง่นี้ อุเบกขาจึงเป็นธรรมะที่สำคัญมาก ถ้าขาดอุเบกขาหรือไม่สามารถวางใจให้เป็นกลางได้ ความทุกข์จะเล่นงานทันที ไม่ว่าเราจะมีเมตตา กรุณา มุทิตา มากมายสักเพียงใดก็ตาม พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เป็นคนดีแค่ไหน แต่ถ้าหากไม่มีอุเบกขา เราก็มีโอกาสที่จะเป็นทุกข์เพราะคนอื่นได้เสมอ เปรียบเสมือนแกงที่กินไม่อร่อยเพราะขาดเกลือ แม้ว่าจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปครบแล้วก็ตาม พรหมวิหารจึงเป็นหลักธรรมที่ต้องบูรณาการเพื่อใช้ให้ครบวงจร คือต้องมีทั้งเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แล้วเราก็จะมีความสุข คนอื่นมีความสุข ทุกคนมีความสุข ถ้าใครมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นธรรมะประจำใจ คนนั้นก็เหมือนอยู่บนวิมานของพรหม แต่ถ้าใครไม่มี คนนั้นก็เหมือนตกลงมาจากวิมานของพรหม พรหมวิหารเป็นธรรมะที่ชาวพุทธสามารถปลูกฝังให้เกิดขึ้น ในจิตใจได้ด้วยการลงมือปฏิบัติและการสวดมนต์ ซึ่งในการสวดมนต์นั้นเราจะต้องแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาออกไปด้วย คุณธรรมเหล่านี้จึงจะถูกบ่มเพาะขึ้นในจิตใจ และชีวิตของเราก็จะได้พบกับความสงบสุข สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เรื่องราวที่นำเสนอนี้ เป็นบทสวดและบทแปลในพระพุทธศาสนา เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ